สึจิโนะโกะ สัตว์ลึกลับที่ยังไม่เคยมีใครจับได้ สำหรับคนที่เคยอ่านหนังสือจำพวกเรื่องลึกลับ หรือตำนานของประเทศญี่ปุ่น อาจจะเคยได้ยินเรื่องของสึจิโนะโกะผ่านตากันมาบ้างแล้ว ซึ่งสึจิโนะโกะนั้นจะมีสภาพความเป็นไปได้สูงกว่าสัตว์ในตำนานชนิดอื่นๆมาก เนื่องจากมีหลักฐานออกมาสนับสนุนรองรับว่า มันน่าจะมีตัวตนจริงอยู่เรื่อยๆ สึจิโนะโกะเป็นสัตว์ลึกลับของญี่ปุ่น ที่ยังไม่ได้ถูกยืนยันแน่ชัดว่ามีตัวตนอยู่จริง รูปร่างของมันคล้ายกับงู แต่สั้นและป้อมกว่ามาก ไม่ว่าจะเหนือสุดอย่างฮอกไกโด ไปจนถึงใต้สุดอย่างหมู่เกาะทางตอนใต้ ก็มักจะมีข่าวออกมาว่า เคยมีผู้พบเห็นสึจิโนะโกะตัวเป็นๆ จนอาจจะเรียกได้ว่ามันอาศัยอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่น ชื่อสึจิโนะโกะมาจากภาษาท้องถิ่น จังหวัดมิเอะนาระ เกียวโต และตอนเหนือของเกาะชิโกกุ ส่วนทางตะวันออกของประเทศ จะนิยมเรียกมันว่า บาจิเฮบิ นอกจากนี้มันยังมีชื่อเรียกอีกมากมาย เช่น โนสึจิ ทาเทคุริคาเอชิ สึจินโบะ หรือสึจิเฮบิ ตามคำบอกเล่าถึงรูปร่างจากผู้ที่เคยพบเห็นมัน คือ มันมีรูปร่างคล้ายงูลำตัวยาว สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ส่วนหัวเป็นทรงสามเหลี่ยมมีขนาดใหญ่ อาจมีเขาเล็กๆอยู่บนหัวสองอัน ลำตัวอ้วนสั้น ท้องแบน และมีปลายหางแหลมออกมา บางครั้งก็มีครีบเล็กๆ ข้างลำตัวสองข้าง ลวดลายคล้ายงู เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว เสียงร้องคล้ายแมวขู่ และมีพิษ หรือบ้างก็ว่ามันยังสามารถที่จะกระโดดได้ไกลหลายเมตรอีกด้วย ลักษณะเด่นๆของสึจิโนะโกะจากผู้ที่เคยพบเจอคือ หนึ่ง เมื่อเทียบกับงูปกติแล้ว ลำตัวจะอ้วนกว่ามาก สอง มีพละกำลังสามารถกระโดดได้ไกล สอง เมตร สูง ห้า เมตร หรือบ้างก็บอกว่าโดดได้ไกลถึง สิบ เมตร สาม ชอบกินสาเกญี่ปุ่น สี่ มีเสียงร้องว่า จิ ห้า มีความว่องไว หก ร่างกายมีความยืดหยุ่น เคลื่อนไหวคล้ายหนอนคืบ เจ็ด มันสามารถกรนได้ด้วย แปด ชอบกลิ่นหมึกแห้งย่าง เส้นผมที่ถูกเผา และซุปมิโซะ เก้า มีพิษร้ายแรง หลักฐานแรกที่กล่าวถึงการมีตัวตนของสึจิโนะโกะ อยู่ในยุคโจมง หรือเมื่อราว หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งว่ากันว่าได้มีการค้นพบเครื่องมือที่ทำจากหินที่จังหวัดกิฟุ โดยมีรูปร่างเหมือนกับสึจิโนะโกะมาก นอกจากนี้ยังมีการขุดค้นพบถ้วยโบราณ ที่จังหวัดนากาโนะ ซึ่งถูกวาดลายคล้ายกับสึจิโนะโกะเช่นกัน สำหรับข้อมูลการพบเห็นก็เช่นกัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพัน ได้มีรายงานการพบเห็นสึจิโนะโกะ ที่เมืองโยชิอิ จังหวัดโอคายามะ โดยคุณตาฮิเดกิ ทากาชิมะ คุณตาได้เล่าว่าในขณะที่กำลังถางวัชพืชออกจากสวน ก็ได้พบสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายงู ที่มีลำตัวอ้วนสั้น ท้องแบน เลื้อยออกมาจากสวน คุณตาพยายามที่จะจับมัน จึงตีมันด้วยเคียว แต่เจ้าสัตว์ตัวนั้นก็เลื้อยหลบไปที่ลำธารใกล้ๆ แล้วหนีไปได้ อย่างไรก็ดี การตีมันครั้งนั้น ก็ทำให้มันได้รับบาดเจ็บหนัก ในอีกสี่วันต่อมาคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม คุณยายฮิเดโกะ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาฮิเดกิ ได้พบงูนอนตายอยู่ข้างลำธาร เลยนำมันไปฝัง คุณยายอธิบายลักษณะว่า มันมีลำตัวอ้วนสั้น ท้องแบน เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่งู เมื่อทางเทศบาลเมืองโยชิอิทราบเรื่องจึงส่งเจ้าหน้าที่มาสอบสวน และไปยังที่ที่ฝังเจ้าสึจิโนะโกะเอาไว้ เพื่อขุดซากไปตรวจสอบ แล้วซากของสัตว์ที่คิดว่าเป็นสึจิโนะโกะ ก็ได้ถูกส่งไปยังมหาวิทยาลัยการแพทย์คาวาซากิ โดยมีผู้ทำการตรวจสอบคือ อาจารย์คุนิยาชิ ซาโต้ ผู้วิเคราะห์สัตว์เลื้อยคลาน หลังจากตรวจสอบ อาจารย์ซาโต้ไม่ได้กล่าวว่ามันคืออะไร เพียงแต่พูดว่ามันเป็นสัตว์ประเภทงู แล้วหลังจากนั้นไปอีกหนึ่งเดือน ก็มีคุณยายอีกคนชื่อมิซิโกะอาริมะ ได้พบเห็นสึจิโนะโกะ ในขณะที่มันกำลังข้ามแม่น้ำ ช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า มิถุนายน คุณยายได้เล่าว่า รู้สึกประหลาดใจมาก และพยายามคิดว่ามันคือตัวอะไร แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มันมีรูปร่างเหมือนงู ลำตัวอ้วน มีขนาดใหญ่ ส่วนหัวกลม และดูเหมือนว่ามันกำลังจะว่ายข้ามแม่น้ำ คุณยายอาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า แปดสิบ ปี แต่ก็ไม่เคยเห็นตัวอะไรแบบนี้ในชีวิตเลย พยานที่พบเห็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเจ้าสึจิโนะโกะมีจริงหรือไม่ ทำให้มันเป็นสัตว์ที่ได้รับยืนยันผ่านคำบอกเล่าของผู้พบเห็นเท่านั้น มันอาจจะเป็นงูที่กินจนอิ่ม หรือเป็นสัตว์อะไรที่พิเศษกว่านั้นก็เป็นได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมืองมิคาตะ ได้มีการเสนอรางวัลที่ดิน สามร้อยสามสิบ ตารางเมตร สำหรับใครก็ได้ที่สามารถจับสึจิโนะโกะได้ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่หมู่บ้านชิกุสะ ได้มีการเสนอรางวัลนำจับสึจิโนะโกะ เป็นเงินกว่า สองร้อย ล้านเยน สำหรับผู้จับสึจิโนะโกะได้ตัวเป็นๆ หรือรางวัลนำจับ หนึ่งร้อย ล้านเยน หากมันตายไปแล้ว ต่อมาในปี สองพัน ก็มีการประกาศอีกครั้ง โดยตั้งรางวัลไว้ที่ สามถึงยี่สิบ ล้านเยน สำหรับผู้ที่สามารถจับสึจิโนะโกะมาได้ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันหนึ่ง ได้มีผู้นำงูดำขนาดใหญ่ที่จับได้ มาอ้างว่างูตัวนั้นเป็นสึจิโนะโกะ แต่ก็ถูกเปิดโปงในที่สุดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ไม่มีใครสามารถคว้ารางวัลได้เลยสักรายเดียว